อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงตัวเกมของเซิร์ฟเวอร์ ก่อนอื่นเลย นี่อ่าเข้ามาที่ เว็บเพจ Smart Modern Craft Online นี่ลิงก์นี้เลยครับแหม แล้วก็ มาตรงนี้ จะเป็นโพสต์ปักหมุดนะครับ กดเปิดนี้ไว้แล้วก็โหลดตัวเกมซะ อ่ากดตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ แต่ว่าของผมโหลดไปแล้ว นี่ฮะ แล้วก็มาที่ add data minecraft อันนี้ให้กด ลบไปเลยนะครับ อ่าพอลบเสร็จแล้วก็กดติดตั้งตัวเกม next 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 รัวๆเลย นี่ต้องรอมันติดตั้งเสร็จ ตอนรอแล้วก็ไป สมัครสมาชิกก่อน กดสมัครสมาชิกนี้นะครับ เราใส่ชื่อเล่นไป อ่านี่ก็ ชื่อเล่นเรานะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อในเกม นี่ นี่นะครับ ชื่อในเกม ก็รหัสผ่านเราก็ใส่ไปเลย อ่า ใส่ครั้ง ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกเพศนะฮะ ก็ พอเลือกเสร็จแล้วกดสมัครสมาชิก อ่า แล้วก็มันจะได้หน้านี้มา กดรีเฟรชครั้งหนึ่ง กดเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสกับ ไอ ดี ที่เราสมัครไปเมื่อกี้นะครับ อ่า นี่ก็ถือว่าสมัครเสร็จแล้ว ไปเรามาดูที่ตัวเกม กดเสร็จกด next แล้วก็ exit เราก็จะได้ตัวเกมมา นี่ จะขึ้นตัวนี้ อ่า จะขึ้นตัวนี้ที่หน้าเดสก์ท็อป เราก็กด ดับเบิลคลิกเข้าไป กดเสร็จก็ใส่ชื่อเลย กด Play อ่า ก็เปลี่ยน skin รอ นี่ กดตรงนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยน skin ก็ตามนี้เลย ก็อาจจะมาที่เว็บนี้ก็ได้ อ่า แล้วเลือก skin มา กด save แล้วก็ดาวน์โหลด พอได้เสร็จแล้วใช่ไหม กดดับเบิลคลิกเข้าไป เปลี่ยนตัวละคร เลือกไฟล์เลยที่เราโหลดมาเมื่อกี้ นี่ เป็นกดเปลี่ยน เราก็จะได้ skin นี้มา ก็แล้วเราก็รอตัวเกมโหลดเสร็จ งั้นเดี๋ยวจะขอข้าม ไปตรง ที่มันโหลดเสร็จแล้วกันนะครับ อ่า ก็ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์ พิมพ์ทับล็อกอิน ใส่รหัสที่เราสมัครเมื่อกี้ เอามา โอเค ก็จะขึ้นว่า เราล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ก็ นี่โหลด skin แล้วก็เล่นได้ตามปกตินะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ